น่าจะเอาไปแลกยา
น่าจะไปแลกยา
ขี้ยาเยอะแถวนั้น
ขี้ยาเยอะ
ครับ
ไม่ได้ไปฉลองปีใหม่
ไม่ใช่
คริสต์มาส
ไม่กินพวกนี้ไม่กินหรอกครับมันต้องเอาไปขายแลกยา แน่นอน
วันที่ 14 ธันวาคม ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 จังหวัดอุดรธานี รับแจ้งจากประชาชนว่ามีคนร้ายเข้ามาทุบแม่กุญแจถังแช่อาหาร แล้วขโมยเนื้อสดที่แช่ไว้ในถังไปหลายกิโลกรัม เหตุเกิดที่ริมทางพาดรถไฟก่อนถึงหมู่บ้านแวร์ซายตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี หลังรับแจ้งตำรวจพื้นที่ได้ลงตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุเป็นร้านค้าแผงลอย ริมทางพบเจ้าของร้านยืนรอให้การและพาชี้จุดที่คนร้ายทุบกุญแจ นายมนตรีเจ้าของร้านบอกว่า ก่อนจะมารู้ว่าถังแช่ถูกงัด เมื่อวานตนก็เปิดร้านขายเนื้อวัวตามปกติ จากนั้นก็ปิดร้านประมาณตี 2โดยทำแบบนี้มา 3-4 ปี ไม่เคยมีใครมาขโมยของที่ร้าน แม้ว่าจะวางของมีค่าไว้ ส่วนตัวคิดว่าคนร้ายที่มางัดเอาเนื้อสดของทางร้านไป น่าจะเอาไปแลกยาเสพติด เนื่องจากแถวนี้มีแต่พวกขี้ยา ส่วนความเสียหายนั้นประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท
พอมาดูตอนเช้าเขามาส่งน้ำแข็งเขาบอกว่า
อือฮึ
ถังโดนงัด แล้วก็มาดูก็เนี่ยครับรอยทุบ
อืม อืม
เอาเนื้อไปข้างในหมดเลย
ความเสียหายประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 5-6 พันครับ
5-6 บาทเนื้อจะเป็นเนื้ออะไร
เนื้อวัว
เนื้อวัวทั้งนั้น
ครับเนื้อวัวทั้งนั้นเลยมันเอาแต่เนื้อไปหมดเลยเหลือหม้อเหลืออะไรไว้ไม่เอามาเลยครับ
เออ ไม่เอาอะไรเลย
ครับนอกจากเนื้อ
เรา เปิดร้านกี่โมงปิดร้านกี่โมง
ผมเปิดร้าน 4 โมงเย็นถึงประมาณตี 1กว่าตี 2ครับ
ทุกวันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เคยเจอ บางวันเตาแก๊สก็อยู่งั้นก็ไม่หาย
เออถังก็อยู่ไม่หาย
อ่า ไม่หายแต่ ตรงใจ
ตกใจมาเอาเนื้อ
เอาเนื้อ ใช่ครับมันต้องเป็นคนแถวนี้แน่นอนผมว่าเพราะงั้นไม่รู้เวลาที่พวกผมปิด
อะฮะ
ครับ
รู้สึกยังไง ที่มีคน
เนี่ย ไม่โอเคเพราะว่าไม่ปลอดภัย
เออ
ถึงเราจะซื้อกุญแจใหม่ก็ช่างมันก็ยังไม่ปลอด
ครับ
ครับ เอาซื้อมาแล้วก็ต้องมาโดนขโมยอย่างนี้มันก็ขาด
อืมๆ
เรื่อยๆเลย เนี่ยโดนครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครับ